ทีนี้ถ้าเกิดว่าในเดือนกันยายนนี้นะครับมีการลดแล้วเนี่ยมีความเสี่ยงที่ว่าอาจจะไปลดอีกทีปีหน้าอะไรก็ได้นะครับ ครึ่งปีหลังเนี่ยก็มีโอกาสสูงนะครับที่ FED จะลดดอกเบี้ยสักประมาณ
อืม
หนึ่งถึงสอง ครั้งนะครับ ความยากของครั้งนี้มันคือนอกจากตัวเลขการจ้างงานที่มันออกมาไม่ค่อยดีแล้วอะ ข้อมูลเงินเฟ้อเนี่ยก็ดันออกมาไม่ค่อยดีด้วยทีนี้ถ้าดูจากปัจจัยอื่นเพิ่มเติมนะครับ คือต้องบอกว่าครั้งนี้มันมีปัจจัยกดดันอื่นๆเพิ่มด้วยอย่างเช่นปัจจัยกดดันทางการเมืองนะครับที่ท่านผู้นำสหรัฐเองเนี่ยก็ออกมากดดันอยู่ทุกครั้งนะครับว่าแบบเออเนี่ยเป็น
อืม อืม
Mister Too Late บ้างทำไมไม่ลดสักทีเมื่อวานนะครับจริงๆเมื่อวานเนี่ยตลาดหุ้นสหรัฐก็ก็เหมือนจะมีการปรับฐานเหมือนกันนะครับก็ลงค่อนข้างแรงนะครับโดยเฉพาะตัว NASDAQ นะครับพวกบริษัทเทคเนี่ย
อืม
อันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งเหมือนกันที่ที่กดดันให้ทาง FED เนี่ย ควรที่จะลดดอกเบี้ยนะครับ
อืม
แต่มุมมองส่วนตัวผมเนี่ยก็ยังมองว่าปีนี้ไม่น่าจะลดได้เยอะ
ทีนี้ในฝั่งของอเมริกาเนี่ยต้องถามอย่างนี้ว่า เอ่อในมุมของการลดหรือไม่ลดดอกเบี้ยเนี่ยคุณบาสมองว่ามันส่งผลอะไรต่อในเรื่องของการลงทุนบ้าง
ครับ คือ ในเรื่องของการดำเนินงานการดำเนินการตัวนโยบายการเงินเนี่ยของทาง FED เนี่ยอันนี้กระทบกับการลงทุนแน่นอนนะครับ
อืม
ทีนี้โดยโดยในภาพรวมในตลาดตอนนี้นะครับเขาก็จะมีการคาดเดากันไปหรือคาดการณ์นะครับว่าแบบเออทาง FED เนี่ย จะลดดอกเบี้ยกี่ครั้งจะลดเมื่อไหร่หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าส่วนตัวผมนะครับจริงๆเนี่ยผมไม่ค่อยถนัดเรื่องการคาดการณ์นะครับโดยเฉพาะในกรอบที่เป็นระยะเวลาสั้นนะครับมากๆแบบนี้นะครับเพราะว่าผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะให้ความสำคัญกับกลยุทธ์นะครับ ของการลงทุนเนี่ยแล้วก็การบริหารความเสี่ยงมากกว่า แต่ว่าถ้าเกิดมองจากข้อมูลล่าสุดนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่า ครึ่งปีหลังเนี่ยก็มีโอกาสสูงนะครับที่ FED จะลดดอกเบี้ยสักประมาณ
อืม
หนึ่งถึงสอง ครั้งนะครับ
อืม
คือถ้าเรามาดูครับก่อนที่จะมาดูผลกระทบเนี่ยเราก็คือต้องมาดูก่อนว่าหน้าที่หลักเนี่ยของ FED เนี่ย ในการดำเนินนโยบายการเงินเนี่ยมีอะไรบ้างซึ่ง
ครับ
จากที่ผมผมสรุปมาเลยแล้วกันนะครับว่ามันก็จะมีสองเรื่องสำคัญด้วยกันนะครับ เรื่องแรกเนี่ยก็คือเขาจะดูเรื่องการจ้างงาน
ครับ
ซึ่งการจ้างงานเนี่ยเขาก็ นะครับอยากจะให้มีการจ้างงานที่สูงๆนะครับแล้วก็อัตราการว่างงานเนี่ยอยู่ในระดับที่ต่ำ นะครับที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แต่ว่าต้องไม่เป็นการกระตุ้นให้เกิดเงินเฟ้อที่สูงเกินไปนะครับ
อืม
และเรื่องที่สองเนี่ยก็คือเรื่องของเสถียรภาพของราคา ซึ่งอันนี้ FED เนี่ยพยายามที่จะรักษาอัตราเงินเฟ้อนะครับให้อยู่ในระดับที่สม่ำเสมอแล้วก็อยู่ในระดับที่ต่ำ
ครับ
นะครับเพื่อปกป้องกำลังซื้อของประชาชนเนี่ยแหละแล้วก็ส่งเสริมนะครับการเติบโตของเศรษฐกิจในระยะยาวโดยเป้าหมายเขาเนี่ยปกติก็จะอยู่ที่
อืม อืม
สองเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ว่านะครับจากตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรนะครับล่าสุดที่ออกมาของเดือนตุลานะครับ ที่ออกมาไม่ค่อยดีนักนะครับก็คือเพิ่มขึ้นเพียงแค่ เจ็ดหมื่นสามพัน ตำแหน่งนะครับซึ่งต่ำกว่าที่ตลาดคาดการไว้เกือบครึ่งหนึ่งนะครับ
อืม
แล้วก็มีการปรับลดประมาณการอีกนะครับของตัวเลขการจ้างงานของสองเดือนก่อนหน้านะครับก็ลงอีกเกือบ สองหมื่น ตำแหน่ง ซึ่งอันนี้ก็
อืม
ก็เลยเป็นภาพที่แบบว่าไม่ค่อยดีครับไม่ค่อยดีเพราะว่าอันเนี้ยคือเป็นการปรับเนี่ยรุนแรงนี่นับตั้งแต่ช่วงโควิด
อืม
สิบเก้า เลย นะครับ
อืมอืม
แล้วก็ตัวอัตราการว่างงานเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะขยับเล็กน้อยนะครับ จาก สี่จุดหนึ่ง เนี่ยขึ้นมาเป็น สี่จุดสอง ซึ่งจากประชุมเฟดล่าสุดนะครับของเดือนจูนที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
คือเขาก็มองแหละว่าเอ้ยตัวเลขตัวนี้ก็ก็ดูจะเหมาะสมนะอะไรอย่างเงี้ยครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราไปคิดที่ฐานประชากรนะครับในช่วงของเดือนเมษายนนะครับตอนที่ก่อนที่
อืม
ผู้นำนะครับของสหรัฐเนี่ย จะเริ่มใช้หรือว่าใช้ภาษีนะครับนำเข้าในการกดดันเนี่ย ถ้าคิดจริงๆอ่ะตัวเลขอ่ะจะอยู่ที่ประมาณ สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คือเกือบเกือบ
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยมันก็เลยดูจะเป็นแบบปัจจัยกดดันนะครับให้ทางเฟดเนี่ย ควรที่จะลดดอกเบี้ย นะครับ
อืม
แต่ทีนี้ความยากนะครับความยากของครั้งนี้มันคือนอกจากตัวเลขการจ้างงานที่มันออกมาไม่ค่อยดีแล้วอะ ข้อมูลเงินเฟ้อเนี่ยก็ดันออกมาไม่ค่อยดีด้วย ซึ่งเฟดนะครับก็ค่อนข้างให้ความสำคัญอ่ะอย่างที่บอกไปว่ามีสองหน้าที่หลักใช่ไหมครับทีนี้ตัวเงินเฟ้อเองเนี่ยคือก็ออกมาไม่ค่อยดี
อืม
นะครับ
อืม
คือจากตัวเลขล่าสุดเนี่ยตัว Core พี ซี อี ครับซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อหลักเนี่ยของของเฟดเลยในการพิจารณาพิจารณานโยบายนะครับ
ครับ
ปัจจุบันก็อยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ สามเปอร์เซ็นต์
อืม
ซึ่งก็สูงกว่าเป้าหมายที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
อันเนี้ยจริงๆอ่ะตอนแรกอ่ะตลาดอะครับก็ยังไม่ได้ react อะไรรุนแรงมากเพราะมองว่าแบบเออมันก็ยังรับได้นะมันยังดูขึ้นไม่ค่อยเยอะ
อืม
แต่หลังจากที่ตัวดัชนี พี พี ไอ ครับ ของตัวเลขดัชนีราคาผู้ผลิตเนี่ยออกมาที่แบบเพิ่มขึ้น
อืม
ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนเดียวนะครับอันนี้คือช็อกตลาดเลย เพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าตัว
อืม
พี พี ไอ เนี่ย คือนอกจากออกมาเกินจากที่ตลาดคาดการณ์แล้วเนี่ยคือการสูงขึ้นของตัวดัชนี พี พี ไอ ครับมันเป็นการสะท้อนถึงต้นทุนการผลิตของผู้ผลิตนะครับ
อืม อืม
ซึ่งอันนี้มันก็จะมาจากราคาวัตถุดิบหรือว่าส่วนประกอบอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งอันเนี้ยมันมีโอกาสที่ว่าจะส่งผลนะครับ
อืม
ไปที่ตัวดัชนี พี ซี อี เนี่ยในอนาคตได้
อืม
มันก็เลยทำให้เกิดความกังวลนะครับ
อืม ครับ
ครับ
แต
ทีเนี้ย
่ อืมทีนี้อ่ะเชิญต่อฮะ
ครับ โอเคครับก็เนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าทั้งทั้งสองอย่างเนี่ยนะครับที่เฟดให้ความสำคัญเนี่ยดันออกมาในทิศทางที่ไม่ดีทั้งคู่ นะครับ
อืม
แล้วก็ไอ้ทิศทางที่ไม่ดีเนี่ยทำให้การดำเนินนโยบายเนี่ยมันไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกัน
ครับ
ทีเนี้ยถ้าดูจากปัจจัยอื่นเพิ่มเติมนะครับ คือต้องบอกว่าครั้งนี้ มันมีปัจจัยกดดันอื่นๆเพิ่มด้วยอย่างเช่นปัจจัยกดดันทางการเมืองนะครับที่ท่านผู้นำสหรัฐเองเนี่ยก็ออกมากดดันอยู่ทุกครั้งนะครับว่าแบบเออเนี่ยเป็น
อืม อืม อืม
Mister Too Late บ้างทำไมไม่ลดสักทีลดที่สักทีได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยประเทศอื่นเขาลดกันหมดแล้วอะไรประมาณนี้ครับก็คอยจะกดดันทุกวิถีทางอะไรครับ
อืม อืม ครับ อืม
รวมถึงนะครับก็จะแบบเอ่อ เมื่อวานนะครับจริงๆเมื่อวานเนี่ยตลาดหุ้นสหรัฐก็ก็เหมือนจะมีการปรับฐานเหมือนกันนะครับก็ลงค่อนข้างแรงนะครับโดยเฉพาะตัว NASDAQ นะครับพวกบริษัทเทคเนี่ย
อืม อืม
อันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งเหมือนกันที่ที่กดดันให้ทางเฟดเนี่ย ควรที่จะลดดอกเบี้ยนะครับ
อืม
แต่มุมมองส่วนตัวผมเนี่ยก็ยังมองว่าปีนี้ไม่น่าจะลดได้เยอะ
ครับ
เพราะว่าอย่างที่บอกไปครับว่ามันก็ยังมีปัจจัยกดดันในเรื่องของเงินเฟ้ออยู่ ทีนี้ถ้าเกิดว่าในเดือนกันยายนนี้กันยายนนี้นะครับมีการลดแล้วเนี่ย
อืม
ก็ มีความเสี่ยงที่ว่าอาจจะไปลดอีกทีปีหน้าอะไรก็ได้นะครับ อ่าครับ
อืม
คือเพราะฉะนั้นเนี่ยวันศุกร์นี้นะครับทางประธานเฟดเนี่ยคุณโจโรมพาเวลเนี่ยก็จะมีการกล่าวสุนทรพจน์นะครับในการประชุมแจ็คสันโฮนะครับ ซึ่งก็เป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะหมดวาระนะครับในการดำรงตำแหน่งประธานเฟดนะครับในเดือนพฤษภาคมปีหน้านะครับอันนี้ก็เดี๋ยวต้องมาดูกันครับว่าจะมีการส่งสัญญาณนโยบายการเงินอะไรที่ทำให้ตลาดสามารถคลายความความกังวลได้หรือเปล่าครับ
ครับ อืม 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 ครับ โอเคงั้นภาพรวมๆโอ้ดีมากนะคุณบาสสรุปเข้าใจง่ายนะฮะแล้วก็เห็นภาพรวมที่ผ่านมาแล้วก็ปัจจุบันนะฮะดีมากๆเลยนะครับทีนี้
ขอบคุณครับ
ถ้า ถ้ากันยายนเนี่ยมีลดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็คือหมายความว่าปีนี้อาจจะหมดแล้วนะไม่ลดแล้ว หรือ
คือผมมองว่า
อืม
มีโอกาสที่จะไม่ลดแล้วแต่ว่าตลาดนะครับคาดการณ์กันว่าอย่างน้อยเนี่ยน่าจะมีแค่สองครั้ง
อืม
อืมแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยอันนี้อันนี้ไม่ได้ฟันธงนะครับแต่ส่วนตัวมองว่าอืมน่าน่าจะอาจจะแค่ครั้งเดียวถ้าเกิดถ้าเกิดมีการลดเนี่ยเพราะว่าแต่แต่ว่าก็ก็อาจมีความเป็นไปได้สูงที่จะเป็นกันยาเพราะว่าปัจจัยกดดันมันเยอะ
ครับ อืม
แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเฟดลดแล้วในเดือนกันยาเนี่ยเขาก็อาจจะพอมีเหตุผลในการประชุมครั้งถัดไปว่าแบบเออก็เพิ่งลดไปนะเดี๋ยวขอดูตัวเลขก่อนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็
อืม อืม มัน ครับ
อืมครับ
มันเป็นอย่างนี้ทุกประเทศเลยนะคือรัฐบาลพยายามกดดันกดดันเอ่อเรื่องของการให้ผู้เกี่ยวข้องเนี่ยอย่างเราก็คือแบงก์ชาตินะฮะให้
ธนาคารกลาง ครับ
ลดดอกเบี้ยนะฮะที่อเมริกาก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันถูกไหมฮะ
ใช่ ใช่ครับ แต่ว่าอเมริกาจะพิเศษกว่าคนอื่นนิดนึงเพราะว่าจะสร้างผลกระทบไปทั่วโลกครับ
อืม อืม อ่ะใช่เขาเป็นเขาเรียกว่า อ่าผู้นำ <laughs> ผู้นำโลก
ใช่เป็นผู้นำครับ
นะฮะ
แล้วก็ประเทศอื่นๆถือถือเงินดอลลาร์เยอะ
อ่าผู้นำโลกส่งผล อืม
เป็นทุนสำรองระหว่างประเทศอะไรเงี้ยครับ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวจะมามามาชวนคุยเรื่องค่าเงินดอลลาร์ด้วยนะฮะทีนี้มาคุยเรื่องของดอกเบี้ยนะเดี๋ยวอ่าส่งท้ายนะเรื่องของดอกเบี้ยก็คือว่า
อืม
ถ้าลดปั๊บเป็นยังไงนะถ้าลดเกินกว่าหนึ่งครั้งแล้วไงถ้าไม่ลดยังไงนะมันจะส่งผลยังไงต่อภาพรวมของเศรษฐกิจและการลงทุนในในมุมของคุณบาสเลยนะฮะ
ครับ
อืม
ได้ครับคือ ปกติเนี่ยสสภาพเศรษฐกิจนะครับคือจะชอบการลดดอกเบี้ยอยู่แล้วก็คือการดำเนินนโยบายการเงินแบบผ่อนคลายนะครับเขาเรียก
อืม
ก็คือว่าการลดดอกเบี้ยเนี่ยคือจะทำให้นะครับสภาพเศรษฐกิจจริงนะครับก็คือว่าอย่างเช่นอ่ะประชาชนทั่วไปแล้วกันถ้ามีการกู้หนี้ยืมสินอย่างเงี้ยครับไม่ว่าจะกู้ซื้อบ้านซื้อรถหรือซื้ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็เท่ากับว่าเรามีต้นทุนอยู่แล้ว ทีเนี้ยรายได้เนี่ยปกติอ่ะ เอ่อต้องบอกว่ารายได้ที่เป็นเงินเดือนหรืออะไรก็แล้วแต่ครับจะเติบโตค่อนข้างช้า ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าดอกเบี้ยเนี่ยมันอยู่ในระดับปกติอ่ะสมมุติว่าก่อนเรากู้แล้วนะครับมันอยู่ในระดับปกติเนี่ย คือเราใช้จ่ายปกติเราอาจจะวางแผนมาแล้วว่าเอ้ยอ่าถ้าดอกเบี้ยประมาณนี้นะเราจ่ายไหวอ่าเท่านี้ปุ๊บ ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าดอกเบี้ยเนี่ย มันลดต่ำลงอ่ะเขาประกาศลดดอกเบี้ยเท่ากับว่าเออเราเนี่ยจะปลดหนี้ได้เร็วขึ้น
อืม
อันนี้ก็คือเป็นข้อดีนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีการเพิ่มดอกเบี้ยเนี่ยมันก็จะทำให้เราปลดหนี้ได้ช้าลง
อืม
เพราะว่าต้นทุนเราสูงขึ้นทีนี้ในทางในทางเดียวกันก็คือผู้ผลิตเนี่ยหรือว่านักธุรกิจอะไรเงี้ย เขาก็มีต้นทุนในการประกอบธุรกิจเหมือนกัน นะครับก็คือเขาก็ไปกู้ธนาคารมาเนี่ยแหละมาประกอบธุรกิจ
อืม
ทีเนี้ยการขึ้นดอกเบี้ยก็จะ impact ในทางลบ กับการดำเนินธุรกิจเพราะจะทำให้กำไรเนี่ยลดลง นะครับแต่ว่าถ้าเกิดการลดดอกเบี้ยเนี่ยก็ส่งผลให้กำไรเพิ่มขึ้น
อืม อืม
ทีนี้มันก็จะส่งผลต่อไปนะครับให้สภาพเศรษฐกิจเนี่ยโตเวลาที่ลดดอกเบี้ยนะครับแล้วก็ตลาดหุ้นเนี่ยถ้าเกิดบริษัททำกำไรทำกำไรได้ตลาดหุ้นก็ขึ้นอีก
อืม อืม
มันก็จะเป็นเอ่อวัฏจักรที่คนชอบ
อืม
อ่าในการที่ลดดอกเบี้ยนะครับแต่ถ้าขึ้นดอกเบี้ยปุ๊บเนี่ยก็คือสถานการณ์จะกลับกันเลยเศรษฐกิจก็จะเริ่มมีการชะลอตัวนะครับ
อืม
อ่าคนที่จะกู้หนี้ยืมสินก็อาจจะไม่ค่อยกล้าแล้วอ่าก็ชะลอทุกอย่างการจะใช้จ่ายการจะอะไรอย่างเงี้ยจริงๆผมว่าตอนนี้เศรษฐกิจไทยเนี่ยถ้าเกิดมาดูเนี่ยมันก็ค่อนข้างชัดเจนนะว่าแบบเออคนก็
อืม ครับ อืม
อาจจะไม่ไม่ค่อยกล้ากู้กันแล้วหรือว่าแบบ
อืม อืม
ธนาคารก็ไม่ค่อยปล่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับอืมก็ยังดีครับที่ล่าสุดก็เพิ่งลดดอกเบี้ยไป
อืม ครับ อืมอ่า
<chuckles> อ่าครับโอเคครับ
ครับ ก็ก็ภาพรวมก็คือถ้าลดดอกเบี้ยส่งผลดีต่อภาคของการลงทุนแล้วก็ เศรษฐกิจมันก็มีแนวโน้มว่าจะดีขึ้นคนกล้าลงทุนขึ้นนะฮะ
ใช่
ภาระดอกเบี้ยในมุมของผู้ประกอบการก็จะลดลงนะฮะแต่ขณะเดียวกันมันก็จะไปเสี่ยงเรื่องของ เขาเรียกว่าถ้าถึงจุดหนึ่งมันมีความร้อนแรงเกินไปในเรื่องของการลงทุน ค่อยไปพิจารณาในเรื่องของการคงดอกเบี้ยหรือเพิ่มดอกเบี้ยถูกไหมฮะ
ใช่ครับเพราะว่าในยามที่เศรษฐกิจเนี่ยมันพุ่งแรงมากๆเนี่ยมันร้อนแรงมากๆอันเนี้ยทางผู้กำหนดนโยบายครับธนาคารกลางประเทศต่างๆเนี่ยก็ต้องมาเบรกแล้ว
อืม
ก่อนที่เพราะว่าเวลาที่คือเศรษฐกิจมันจะโตได้ครับ คือมันมาจากการลงทุนใช่ไหมครับและการลงทุนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย ก็คือเขาจะมีการกู้มาลงทุนนั่นแหละ
ครับ อืม
อ่าเพราะว่าดอกเบี้ยต่ำใช่ไหมครับดอกเบี้ยต่ำก็กู้เยอะหน่อยเพราะว่าต้นทุนน้อยอ่าเพื่อจะได้สร้างแบบมี leverage จะได้แบบว่าสร้างกำไรเยอะๆอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
ทีเนี้ยถ้ามันร้อนแรงมากๆแล้วมันอยู่ในจุดที่แบบเริ่มเสี่ยงแล้วคนแบบโอ้โหกู้เกินตัวบ้างบางทีกู้มาทำธุรกิจก็เจ๊งหรืออะไรเงี้ยหนี้เสียเริ่มเยอะอะไรเงี้ยอ่ะอันนี้แบงก์ก็ต้องเริ่มแล้วว่าแบบเฮ้ย
อืม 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 อืม
คือธนาคารกลางอาจจะต้องมองนะครับว่าเอ้ยมันร้อนแรงเกินไปนะไอ้ถ้าอย่างเงี้ยอาจจะต้องเบรกแล้วอันเนี้ยก็อาจจะมีการอ่าขึ้นดอกเบี้ยขึ้นอะไรเพื่อชะลอความร้อนแรงของเศรษฐกิจอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับ อืมโอเคครับ
อันนั้นก็เดี๋ยวต้องดูต่อไปครับเพราะตอนนี้ก็
ครับ
อืมแนวโน้มควรจะเป็นขาลงครับสำหรับดอกเบี้ย
นะฮะ
ครับ
ก็คือ เรานักลงทุนเราก็ ติดตามนะฮะเมื่อไหร่มีประกาศ
ใช่
FED ประกาศแนวโน้มจะลดดอกเบี้ยก็คือส่งผลดีนะฮะต่อ ในฝั่งเรานะที่เป็นนักลงทุนนะครับ